โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเงินเรียบร้อยนะครับผม สองร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับผมครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับ งานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตรายได้การหาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับสำหรับแอปหาเงินฟรีนะครับ
Okay.
ผมได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับผมทั้งหมดเนี่ย แปดร้อย บาทนะครับ ก็เวลา สี่โมงยี่สิบสาม นาที สองร้อย นะครับผม แล้วก็บ่ายโมงสิบสาม นาที สองร้อย นะครับ สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที หนึ่งร้อย นะครับผม เก้าโมงสามสิบเจ็ด อีก หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ เก้าโมงสิบนาทีอีก สองร้อย นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเนี่ยผมได้รับทั้งหมด แปดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปอีกหนึ่งวันนะครับผมก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ อีก หกร้อย บาทนะครับ นี่เลยนะครับ รวมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ในส่วนของการหารายได้เสริมฟรีนะครับ ผ่านแอปเนี่ยเราสามารถทำได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอปที่ผมทำกันเลยนะครับ หลายคนน่าจะเคยใช้งานกันไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนใครที่เป็นผู้ใช้งานใหม่หรือว่าคนที่อยากจะเริ่มมีรายได้การหารายได้เสริมฟรีเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้หาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับ Cashzine นะครับผมหรือว่าแอปอ่านข่าวนั่นเองนะครับ สามารถทำได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ส่วนใครที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์รหัสโค้ดของตัวเองไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็วิธีการถอนเงินเนี่ยว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ แอปนี้ผมเคยรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินให้ดูนะครับ ว่าการถอนเงินของแอปเนี่ยยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตามที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะ เมื่อเราเข้ามาในแอปแล้วนะครับ ผมให้เรากดตรงรูปคนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีในส่วนของเข้าสู่ระบบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวใหญ่เลยนะ ในกรอบสีฟ้านะครับ เข้าสู่ระบบโดยการใช้ Facebook ได้เลยนะครับผม เมื่อเราล็อกอินผ่าน Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีรูปโปรไฟล์ Facebook แล้วก็มีชื่อ Facebook ของเราที่ด้านบนตรงนี้นะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรามากดตรงนี้นะครับนะฮะมีข้อความตรงนี้นะครับ ผมใส่รหัสเชิญ การใส่รหัสเชิญเนี่ยคุณจะได้รับคะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนน ตรงนี้เนี่ยคุณจะรับหรือว่าไม่รับก็ได้สำหรับใครที่จะใช้ในการรับคะแนนเนี่ยก็คือจะต้องมีในส่วนของรหัสโค้ด รหัสโค้ดนะครับ ผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ดูที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ใครที่คอมเมนต์รหัสโค้ดไว้เนี่ยก็ไปเลือกกรอกได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องกรอกของผมคนเดียวนะครับ กรอกของใครก็ได้นะครับ จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับผมอ่าโอเคนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรามากดตรงนี้ จะมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงมุมตรงนี้นะครับ ผมกดเข้าไปนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ ผมจะเป็นในส่วนของอีเมลนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าอีเมลนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่ออีเมลนะครับ ผมก็กรอกอีเมลเพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ส่งรหัสข้อความไปที่อีเมลของเรานะครับ ผมก็เข้าไปยืนยันในอีเมลของเรานะครับทำไมถึงต้องมายืนยันตรงนี้นะครับผม เพราะว่าตอนถอนเงินเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าการถอนเงินมันจะต้องยืนยันบัญชีการถอนด้วยนะครับ เรามายืนยันบัญชีของเราก่อนเลยนะครับ การถอนเงินจะได้ถอนเลยได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับผม ย้อนกลับมานะครับ แอปนี้เล่นอย่างไรนะครับผม แอปนี้ทำงานเกี่ยวกับการดูข่าวสะสมคะแนนนะครับ มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ก็ให้เรามากดตรงหน้าหลักนะครับ ในส่วนของหน้าหลักเนี่ยก็จะมีในส่วนของข่าวต่างๆนะครับ ที่จะให้เราเข้าไปดูเพื่อที่จะเก็บคะแนนหรือว่าสะสมคะแนนนั่นเอง การดูข่าวเนี่ยเราไม่เสียเงินนะครับผม เราจะได้รับคะแนนฟรีๆ แล้วก็เอาคะแนนเนี่ยไปแลกเป็นเงินสด หรือว่าแลกเป็นเงินเข้า PayPal หรือว่าค่าโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับโอเค ผมลืมนะฮะ ให้ดูประวัติการถอนเงินล่าสุดนะครับโอเคนะครับผม ตรงหน้านี้นะครับ ก็เป็นการถอนเงินนะครับ ในส่วนของการถอนเงินเนี่ย เราจะต้องมีคะแนนขั้นต่ำอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับ ถอนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถอนสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าแสน คะแนนนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เป็นของธนาคารนะครับ บัตรธนาคาร PayPal นะครับ แล้วก็ค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมถอนครั้งละ สองร้อย บาท ในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับ ผมถอนทุกวันนะ เพราะว่าผมมีคะแนนเยอะที่จะทำให้ถอนทุกวันได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างที่จะให้ทุกคนดูนะครับ อ่า ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเองนะครับ ว่าคุณทำได้แค่ไหน หนึ่งวันเนี่ย ถ้าคุณเล่นครั้งแรกไม่มีทางที่จะได้ถอนแน่นอน ถ้าหากว่าคุณเล่นด้วยตัวเองนะครับ การเล่นด้วยตัวเองเนี่ย คุณจะต้องใช้เวลาในการทำ แล้วก็อดทนในการเล่นนะครับ ถ้าหากว่าคุณแนะนำเพื่อนด้วย คุณก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นนะครับ อ่า ก็อยากให้ทุกคนแนะนำเพื่อนด้วยยิ่งดีนะครับผม เราจะได้รับคะแนนไปถอนเร็วๆนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำเพื่อนเอานะ ถึงมีคะแนนเยอะนะครับผม การถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ก็จริงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ สองร้อย แล้วกันนะ กดไปที่ สองร้อย นะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อ่า กดเห็นด้วยนะครับผม เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ย ให้เราเลือก ธนาคารที่เราต้องการถอนนะครับ กดไปนะครับ มีแค่นี้นะ กสิกร ไทยพาณิชย์ กรุงไทย กรุงเทพ ออมสิน มีแค่นี้นะครับ ที่จะถอนได้ในส่วนของธนาคาร ใครมีธนาคารนอกเหนือจากนี้ ไม่สามารถถอนได้นะครับ ต้องไปหาธนาคารที่ตามแอปกำหนดไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมถอนผ่านกรุงเทพเท่านั้นนะครับผม ต่อไปก็เลขที่บัญชีธนาคารของเรากรอกลงไป ชื่อบัญชีธนาคารของเรานะครับ ผมใส่เป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ กรอกลงไป จากนั้นก็กดถอนเงิน โอเคนะครับ มาดูที่ประวัติการแลกนะครับผม ประวัติการแลกเนี่ยผมแลกไปก็หลายครั้งหลายบาทแล้วนะครับ ครั้งล่าสุดก็วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยเพิ่งแลกไปวันนี้นะครับ รออยู่ นะครับในส่วนของการดำเนินการนะครับ ไปดูที่รายการล่าสุดแล้วกัน โอเคนะครับผม รายการล่าสุดเนี่ยอนุมัติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับ อนุมัติของวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม เงินเข้าวันนี้นะครับ อ่า แล้วก็วันที่ สิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ วันที่ สิบห้า เนี่ย สี่รายการนะครับที่อนุมัตินะครับผม โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งแล้วกันนะ ในส่วนของ เงินที่เข้าบัญชีนะครับ เงินที่เราถอนไปนะครับ จะใช้เวลาทำการนะครับผม จากที่ดูนะครับ แล้วก็คำนวณไว้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สาม อาทิตย์ละ ประมาณ สิบห้า วันหรือ สิบสี่ วันนะครับ เงินถึงจะเข้าบัญชีธนาคารนะครับ การถอนเงินของบัญชีธนาคารเนี่ยจะช้ากว่าในส่วนของ PayPal นะครับ PayPal จะไวกว่านะครับ PayPal น่าจะ สอง อาทิตย์นะ น่าจะ สอง อาทิตย์น่าจะเข้านะครับผม น่าจะ สิบ วันประมาณนั้นนะครับ ลองถอนดูก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าตาการถอนเงินส่วนของธนาคารหรือว่าของ PayPal หรือว่าค่าโทรศัพท์เนี่ยเราก็สามารถแลกได้นะครับ แต่ในส่วนของค่าโทรศัพท์เนี่ยจะใช้คะแนนเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะครับผม ก็ให้เรามาที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็เลือกข่าวสักหนึ่งข่าวนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เราดูที่คะแนนทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เพียงแค่เราเลื่อนนะครับผม ให้หลอดคะแนนเนี่ยมันเต็มนะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนนะครับผม เลื่อนไปอย่างนี้เลย เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับผม เก็บคะแนนจากการดูข่าวนะครับ การดูข่าวเนี่ยเราจะได้รับ ห้าสิบ คะแนนต่อหนึ่งข่าว หนึ่งวันเนี่ยเราจะดูข่าวได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข่าวนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ถ้าทางแอปเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนการ จำกัดในส่วนของการดูข่าวในแต่ละวันนะครับผม โอเค ได้รับมาอีก ห้าสิบ คะแนนนะครับ เราก็เลื่อนต่อได้เลยนะครับ หรือจะไปดูข่าวอื่นก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ในส่วนของการดูข่าวเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงกลางนะครับผม ตรงชวนเพื่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากจะชวนเพื่อนนะครับ ผมก็มาที่หน้านี้เลยนะครับ มีการชวนเพื่อนอยู่นะครับ การชวนเพื่อนก็ไม่ยากเลยนะครับ มาดูตรงนี้ ตรงที่ผมวงไว้ให้เนี่ย จะกดตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า กดไปนะครับ ก็เป็นการคัดลอกลิงก์ นะครับผมนี่ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงคำว่า copy นะฮะ กดตรงไหนก็ได้นะครับ ให้มันได้รับลิงก์มานะครับ เราก็เอาลิงก์เนี่ยไปแชร์ในช่องทางต่างๆ จะเป็น Facebook YouTube ไลน์ Twitter ไอ จี หรือว่าช่องทางต่างๆได้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องจะเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เราสนิทนะครับ คุณจะไปแนะนำใครก็ได้นะครับผม ใครก็ได้นะ บนโลกใบนี้นะครับ กลุ่มงานออนไลน์เนี่ยมันก็มีหลายร้อยกลุ่มใน YouTube หรือว่าใน Facebook เนี่ยก็ลองค้นหาดู Facebook ก็ได้ กลุ่มงานออนไลน์โพสต์ฟรี ก็ไปขอเข้ากลุ่มแล้วเราก็เอาเนี่ยไปโพสต์ลงในกลุ่มนะครับ โพสต์ลงในกลุ่มแค่นั้นเองนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ อ่า ก็ดูในส่วนของการเชิญเพื่อนได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ลองไปเชิญดูนะครับ ถ้าคุณขยันคุณก็จะได้รับคะแนนเยอะนะครับผม ไม่มีเทคนิคไหนนอกจากการชวนเพื่อนอย่างเดียวแล้วนะครับ ที่จะได้รับคะแนนไวนะครับ ไม่มีการปั๊ม ไม่มีการทำอะไรต่างๆนะครับ อย่าไปทำเลยในการโกงแอปนะครับ ก็เน้นการเชิญเพื่อนดีกว่า ถึงจะได้รับคะแนนไวที่สุดนะครับ โอเคนะครับ แอปนี้ ใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็ไปลองเล่นได้นะครับ ได้รับเงินจริงนะครับ ก็เป็นเพียงตัวอย่างที่จะมาให้ดูนะครับว่ามันได้รับเงินจริงนะครับ คุณจะทำหรือว่าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ได้บังคับนะครับ ผมเป็นแนวทางในการหารายได้เสริมให้นะครับ แนะนำแอปต่างๆนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องนะครับ ผมถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์โค้ดของตัวเองลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ